สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์ โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตลอดจนความจำเริญ จงประสบจากกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการอัลอากีดะห์ ทางวิทยุเสียงอิสลามที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สำหรับอัลอากีดะห์เมื่อครั้งที่แล้วนะครับได้ นำเอาบทที่แปดบทที่สิบเก้านะครับขอประทานโทษนะบทที่สิบเก้านะครับก็คือบทที่ว่าด้วยเรื่องของคนที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ หลุมกุโบเนี่ย ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมี ความคิดเห็นหรือว่ามีฮุกกลมอย่างไรบ้างนะครับก็ ท่านพี่น้องที่ติดตามมาหลายๆช่วงหลายตอนก็คงจะทราบคำตอบแล้วสำหรับท่านพี่น้องที่ อาจจะเพิ่งเคยติดตามหรือว่านานๆทีก็ขอให้ฟังนะครับ ตัวบทหลักฐานตัวบทหะดีษที่มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันนี้ ก็จะได้รู้ว่า อะไรที่เป็น ข้อบัญญัติทางด้านศาสนานะครับอะไรที่เป็นบทบัญญัติทางด้านศาสนาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงฮุกกลมเอาไว้ได้ทรงตัดสินเอาไว้นะครับได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ ท่านพี่น้องก็จะได้รับเอาไปเป็น นะครับข้อมูลความรู้ประกอบกับ อีกหลายตัวบทที่กำลังจะมีมาในอนาคตข้างหน้าสำหรับวันนี้กอลัลมุศอนนิฟุรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับท่านเชคมุฮัมมัดเนี่ย ก็ได้นำเอาอีกหะดีษบทหนึ่งนะครับ มาเล่าให้กับท่านพี่น้องฟังวะลีอะห์มัดบิซะนะดินญัยดว่าหะดีษบทนี้นั้นรายงานได้รับการบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดก็คือปรากฏอยู่ในมุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัดบิซะนะดินญัยดซึ่งเป็นมุสนัดซึ่งเป็นเป็นตัวบทหะดีษที่มีสายรายงานที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีอานิบนิมัสอูดินมารฟูอันว่าหะดีษบทนี้นั้นนะครับว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดนะครับมารฟูอันแต่ว่าเป็นมารฟูอะ หะดีษมารฟูอะก็คือหะดีษที่นะครับ คนที่ได้รับการบันทึกเนี่ยสามารถที่จะ สืบต่อ ไปถึงคนเล่าคนสุดท้ายก็คือซอฮาบะห์เท่านั้น นะครับ หมายความว่าหะดีษจะเป็นมัรฟูอ์ได้ก็คือหะดีษที่ นะครับคนที่เล่า ที่เป็นต้นสายรายงานเลยต้นคนแรกเลยก็คือเป็นคำพูดบอกว่าเป็นคำพูดของซอฮาบะห์โดยที่ไม่ได้มีการอ้างอิงไปถึงบรรดาโดยที่ไม่ได้มีการอ้างอิงไปถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่า คนที่ฟังโดยทั่วไปก็จะเข้าใจว่าคำพูดที่ที่ได้ยินมาเนี่ยที่บอกว่าเป็นคำพูดของซอฮาบะห์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่คำพูดที่ซอฮาบะห์นั้นจะคิดขึ้นมาเองได้เนื่องจากว่าเนื้อหาของมันนั้นนะครับเป็นเนื้อหาที่ คนทั่วไปเนี่ยไม่มีใครรู้ได้เป็นเรื่องราวที่เป็นอิลมุลเกบนะครับเป็นเรื่องราวที่เป็นฮุกกลมเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์เองนะครับก็ด้วยกับความตะยาวุซนะครับด้วยกับความไม่ใช่เลินเล่อนะฮะเรียกได้ว่าความเขาเรียกว่าความ อะไรล่ะเขาเรียกว่าไม่เข้มงวดนะครับไม่เข้มงวด หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าพอบรรดาซอฮาบะห์เข้าใจว่าเออถ้ารู้แล้วถ้าเกิดฉันพูดแบบนี้ออกไปเนี่ยคนฟังต้องรู้แล้วว่ามันไม่ใช่คำพูดของฉันเองมันเป็นคำพูดที่ฉันได้ยินมาจากท่านรอซูลเพียงแต่ว่าฉันไม่ได้บอกว่า ได้ยินมาจากท่านรอซูลไม่ได้ไม่ได้บอกว่าท่านรอซูลพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นหะดีษมัรฟูอ์ก็ถือว่าอยู่ในฮุกกลมที่นะครับเป็นหะดีษที่มีมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแต่ว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยบางทีท่านก็ไม่ได้พูดออกมาชัดเจนว่าท่านรอซูลพูดมาอย่างนั้นหรือว่าฉันได้ยินมาจากท่านรอซูลอย่างนี้ที่สำคัญก็คือหะดีษบทนี้ว่ายังไงฮะท่านอิบนุมัสอูดบอกว่าอินนะมินชิรอรินนาซิมันตุดริกุฮุมุสซาอะตุวะฮุมอะฮยา นะครับ ท่านอิบนุมัสอูดบอกว่าอินนะมินชิรอรินนาส จริงๆแล้ว มนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ว่าเป็นมนุษย์ที่ชั่วช้าสามานที่สุดนะส่วนหนึ่งจากบรรดามนุษย์ที่เลวนะมนุษย์ที่ชั่วช้าสามานที่สุดผู้คนที่ชั่วช้าสามานที่สุดคือใครฮะ มันตุดริกุฮุมุสซาอะตุวะฮุมอะฮยา คนที่วันกิยามะห์เกิดขึ้นแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ แปลว่าอะไรฮะ มันตุดริกุฮุมุสซาอะฮ์วะฮุมอะฮยา ก็หมายความว่าสัญลักษณ์ของวันกิยามะห์ที่เป็นสัญลักษณ์ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ดัจญาล ไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะดวงตะวันขึ้นทางทิศตะวันตก หรือว่าซุฮูรุดดาบะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ที่ จะเป็นสัตว์ ที่โผล่ขึ้นมาบนหน้าแผ่นดินนี้แล้วก็จะพูดภาษามนุษย์ได้นะครับมาพูดภาษามนุษย์มาบอกมาบอกมาเล่ามากล่าวอย่างนั้นมาพูดอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะล่อลวงให้คนเนี่ยหลุดออกจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งสัญลักษณ์ดังกล่าวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ใหญ่ของวันกิยามะห์หรือว่าสัตว์ประหลาดเกิดขึ้นมานะครับหรือว่าดัจญาลนะครับ การลงมาของท่านนบีอีซา นะครับซึ่งช่วงดังกล่าวเนี่ยถือได้ว่าเป็นช่วงอาคิริซามานจริงๆเป็นช่วงวาระสุดท้ายของโลกดุนยานี้แล้วจริงๆท่านอิบนุมัสอูดบอกว่าคนที่เลวร้ายที่สุดก็คือคนที่สัญลักษณ์พวกนี้วันกิยามะห์เกิดขึ้นในขณะที่คนพวกนี้ยังมีชีวิตอยู่ นะครับซึ่งถ้ามองตามความหมายตรงๆตัวเนี่ยท่านพี่น้องก็คงจะต้องรับทราบก่อนว่าเหตุการณ์ใกล้ๆวันกิยามะห์ที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเริ่มมาจากดัจญาลนะครับดัจญาลเริ่ม ลงมานะครับดัจญาล นะครับลงมาแสดงอภินิหารเพื่อที่จะหลอกลวงมนุษย์จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงส่งท่านนบีอีซาลงมาแล้วก็มาฆ่าดัจญาลนะครับแล้วก็ หมอกควันนะครับหมอกควันจริงๆหมอกควันที่เราประสบอยู่นี่ก็เป็นถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของวันกิยามะห์เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของวันกิยามะห์เหมือนกันนะครับหมอกควันที่ป่วยที่เราพบเห็นอยู่ในเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์ของวันกิยามะห์การปรากฏขึ้นของสัตว์นะครับการที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ แต่ที่สำคัญก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแต่ถ้าเกิดวันที่ช่วงที่ท่านท่านอิสรอฟีนซึ่งเป็นมาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ในการเป่าสังนะครับเป่าสังเป่าสัญญาณนะครับที่จะแสดงถึงวันสุดท้ายของโลกดุนยานี้นะครับ ที่เขาเรียกว่านัฟคอตุซักนะครับนัฟคอตุลฟะซะนัฟนัฟคอตุลฟะซะนะครับก็คือนัฟคอการเป่าที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยดวงวิญญาณหลุดออกจากร่างเลยณช่วงเวลานั้นทันทีที่ได้ยินเสียงนั้นดวงวิญญาณของมนุษย์จะหลุดออกจากร่างนะครับอันนี้ถ้าใครก็ตามที่มีชีวิตอยู่ในช่วงถึงเวลานั้นเราจะต้องจบชีวิตไปด้วยกับการเป่าอันเนี้ย ท่านอิบนุมัสอูดบอกว่านี่คือกลุ่มกลุ่มคนที่เลวร้ายที่สุดเพราะอะไรฮะ เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้คงได้ได้ทรงบอกเอาไว้นะครับว่า ในหลายๆหะดีษที่บอกว่าใกล้ๆจะถึงวันกิยามะห์เนี่ยบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับจะจะต้องมีอันเป็นไปนะครับจะต้องจบชีวิตไปก่อนในขณะที่คนที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นคนที่นะครับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่ในร่องในรอยของศาสนาเท่าไหร่นักซึ่งตรงกับคำพูดของอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดที่บอกว่าคนที่เลวร้ายที่สุดนะครับคนที่ชั่วช้ากลุ่มหนึ่งนะครับหนึ่งในคนชั่วช้าก็คือคนที่วันกิยามะห์เกิดขึ้นนะครับ <coughs> สัญญาณวันกิยามะห์เกิดขึ้นแล้วกลุ่มที่สองนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนชั่วร้ายเหมือนกันก็คือวัลลซีนะยัตตะคิดูนัลกุบูรมาซาจิดะ กลุ่มที่สองก็คือคนที่ ไม่เกี่ยวข้องกับวันกิยามะห์ละแต่ก็เป็นคนจัดว่าเป็นคนชั่วเหมือนกันเป็นคนเลวเหมือนกันคนที่นะครับเอากุโบ นะอันนี้ไม่ได้บอกนะว่าเป็นกุโบใครจะเป็นกุโบนบีหรือเป็นกุโบไม่ใช่นบี หรือว่าจะเป็นกุโบของคนซอและหรือแม้ว่าจะกระทั่ง อาจจะไม่ใช่กุโบก็ตาม แต่ว่าเอาสถานที่บางสถานที่นะครับที่มองว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่มีความเจริญมีความเป็นบารอกะห์นะครับเอาไปเป็นมัสยิด นะครับเพราะฉะนั้น คนสองกลุ่มเนี่ยเอาหลุมกูโบ นะเอากูโบของใครก็แล้วแต่ ไปเป็นมัสยิดเป็นไปเป็นที่ทำอิบาดะห์หรือว่าวันกิยามะห์เกิดขึ้นโดยที่เขายังมีชีวิตอยู่อิบนุมัสอูดบอกนี่คือคนกลุ่มที่เลวร้ายคนที่ชั่วร้ายกลุ่มหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้เนื้อหาตรงกันเลยนะครับตรงกับ สองสาม หะดีษ สองสาม หะดีษที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นหะดีษของท่านหญิงไอชะห์ท่านเอ่อเป็นหะดีษของอุมมุสลามะห์นะครับแล้วก็หะดีษของ เดี๋ยวก่อนแค่ของจุนดุบบินอับดุลลาห์นะครับจุนดุบบินอับดุลลาห์นะครับวันนี้ก็เป็นหะดีษของท่านอับดุลลาฮิอิบนุมัสอูดแต่เป็นมัรฟูอะแต่จริงๆถ้าดูจากเนื้อหาแล้วเรื่องราวดังกล่าวนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่ใครก็จะมาพูดเอาได้นะครับสุ่มสี่สุ่มห้าพูดออกมาได้เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าท่านอับดุลลาฮิอิบนุมัสอูดเนี่ยนะครับได้ยินมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฟังมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก การบอกเล่าของท่านรอซูลไม่ใช่สิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์จะ อะไรล่ะ นึกเองเออเองขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้น อ พอมาถึงตรงนี้นะครับผมก็เลยอยากจะนำเอา นะครับคำพูดทัศนะของนักวิชาการหลายๆคนด้วยกันนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวอันนี้ไว้นะครับคนแรกที่ผมอยากจะนำเอาพูดถึงก็คือ ท่านอิบนุตัยมียะห์นะครับก็เลยชัยคุลอิสลามรอฮิมะฮุลลอฮ์ว่าท่านอิบนุตัยมียะห์บอกว่าอัมมาบินาอุลอัมมาบินาอุลมัซาญิดอะลัลกุบูริฟะกัดซัรรหะอามะตุตตะวาอิฟบินนะฮยีอันฮุ ว่าการสร้างอาคารมัสยิดนะครับที่ หลุมฝังศพเนี่ย ฟะกัดซัรรหะอามะตุตตะวาอิฟบินนะฮยีอันฮุว่านักวิชาการทุกกลุ่ม <coughs> นะครับนักวิชาการทั้งหลายเนี่ย นะครับได้พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าพูดกันไปในทิศทางเดียวกันว่าเป็นเรื่องต้องห้ามมุตาบะอะตุลลิลอะฮาดีซิอัสซอฮีฮะติทั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องนะครับเป็นไปตามสอดคล้องกับตัวบทหะดีษที่ปรากฏอยู่ใน ตัวบทหะดีษที่มีความซอฮีฮ์นะครับที่มีความถูกต้องที่มีความเป็นที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยวะซัรรหะอัศฮาบุนาวะฆอยรุฮุมมินอัศฮาบิมาลิกิมินอัศฮาบิมาลิกินวัชชาฟิอีบิตะฮรีมิฮิวะลาร็อยบะฟิลกอฏอีบิตะฮรีมิฮิ นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นก็นอกจาก นักวิชาการในส่วนของเราในกลุ่มของเราแล้วก็ยังมีนักวิชาการในกลุ่มของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านอิหม่ามมาลิกนะครับท่านอิหม่ามชาฟีอีก็ได้พูดเอาไว้ถึงว่าเป็นข้อห้ามนะครับว่าเป็นข้อห้าม นะครับว่าเป็นเป็นสิ่งฮารอมนะบิตะฮรีมิฮีว่ามันเป็นเรื่องต้องห้ามวะกอละ วะลาไรบะฟิลกอฏอิบิตะฮรีมิฮีเพราะฉะนั้นการที่นักวิชาการจำนวนมากได้พูดไปในทิศทางเดียวกันนี้ก็แสดงได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อสงสัยถึงเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องห้ามอย่างเด็ดขาดนั่นเองนะครับนี่ก็คือ คำพูดแรกของท่านอิบนุตัยมียะห์ وقال ابن القيم رحمه الله تعالى يجب هدم القباب التي بنيت على القبور لأنها أسست على معصية الله ท่านอิบนุกอยยิมนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอิบนุตัยมียะห์เองนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการที่มีอยู่มีชีวิตอยู่ในช่วงนะครับอยู่ในช่วงกลางก็คือในปีที่ประมาณแปดร้อย แปด เก้าร้อยนะครับ นะครับท่านอิบนุกอยยิมก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าในในในช่วงยุคสมัยของท่านอิบนุกอยยิมเนี่ย นะครับก็เป็นยุคสมัยที่ เรียกได้ว่าการปลูกมัสยิดนะครับการสร้างมัสยิดการให้ความสำคัญกับกุโบการทำอิบาดะห์ที่กุโบเนี่ยเป็นเรื่องที่แพร่หลายอย่างมากท่านอิบนุอิบนุกอยยิมก็เลยว่ายาจิบุฮัดฮัด ยาจิบุฮัดมุลกุบาบิลลตีบุนิยัตอะลัลกุบูรีเพราะฉะนั้น ไอ้บรรดากุบาบกุบบะห์เนี่ยกุบบะห์นี่ก็คืออาจจะเป็นหมายถึงโดมนะครับหมายถึงโดม กุบบะห์ที่ถูกสร้างครอบหลุมฝังศพเอาไว้เนี่ย นะครับก็จำเป็นที่จะต้อง ทำลายมันทิ้งลงไป นะครับ ลิอันนะฮะอุสซิซัตอะลามะซียะติลลาห์เพราะว่าบรรดาโดมต่างๆเหล่านี้นั้นถูกสร้างขึ้นมา ในลักษณะที่เป็นการต่อต้านเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอ๊ะ ถ้าพี่น้องพอมาถึงตรงนี้เอ๊ะถ้าอย่างนั้นสมัยนี้ ตอนเอ่อที่หลุมฝังศพของท่านนบีก็มีโดมเขียวๆอยู่ท่านพี่น้องเคยดูถ่ายทอดสดไหมฮะการถ่ายทอดสดละหมาดนะถ่ายทอดสดละหมาดจากมัสยิดนบี ตรงที่เป็นโดมเขียวนั่นแหละด้านล่างก็คือหลุมฝังศพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าท่านพี่น้องสังเกตให้ดีเห็นไหมมันจะอยู่ในตัวมัสยิดไหมฮะ จริงๆแล้วลักษณะท่าทางของมันถ้าดูภาพมุมสูงเนี่ยเหมือนผมเหมือนที่ผมได้บอกไปครั้งที่แล้วถ้าดูภาพมุมสูงเนี่ยเออเฮ้ยนี่มันอยู่ในตัวมัสยิดเลยนะมันอยู่ในรั้วมัสยิดเลยนะเปล่าครับจริงๆแล้ว ส่วนตรงเนี้ยนะครับ ส่วนที่เป็นโดมเขียวเนี่ยคือส่วนที่เป็นส่วนเว้านะส่วนเว้าส่วนเว้าเข้ามาในส่วนหนึ่งที่เป็นมัสยิดก่อนที่มันจะถูกขยายออกไปแล้วแล้วตัวกำแพงมัสยิดมันก็จะ เว้าเข้ามาแล้วก็จะวิ่งพอไปถึงส่วนส่วนหลังนะครับส่วนตรงท้ายของกูโบก็จะ <coughs> ฉีกออกไปอีกทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น กุบบะห์อันนั้นจริงอยู่จะมีกุบบะห์ก็จริงแต่ว่าถ้ากุบบะห์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นสถานที่ให้ทำอิบาดะห์ตรงกุโบแห่งนั้นก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำลายทำลายมันทิ้งแต่ถ้าเกิดกุบบะห์อันไหนก็แล้วแต่ที่ทำเอาไว้เพื่อที่จะให้รู้ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่จะต้องมาทำอิบาดะห์นะเป็นสถานที่ที่ <coughs> นะครับจะต้องมาทำการละหมาดจะต้องมาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอิบาดะห์ที่เราจะต้องทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เรากลับเอาอิบาดะห์ต่างๆเหล่านั้นมาทำเพื่อ คนนะครับ ศพที่อยู่ในหลุมกุโบแห่งนั้นกุบบะห์อันนี้ก็จะต้องทำลายไป เหตุผลที่ทำลายเพื่อมิให้เป็นสัญลักษณ์ให้มีการทำอิบาดะห์ในสถานที่แห่งนี้อีกต่อไป นะครับซึ่งต่างจากกุบบะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกุบบะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีเอาไว้ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อให้คนมาทำอิบาดะห์ต่อหลุมกุโบร์แต่มีเอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้คือส่วนตรงนี้คือส่วนที่เป็นหลุมฝังศพที่ไม่ได้อยู่ในเขตของมัสยิด นะครับเพราะฉะนั้น กุบบะห์ ที่มีอยู่ตามบรรดาหลุมฝังศพต่างๆนะครับถ้ามันมีเอาไว้นะครับเพื่อให้คนรู้ว่าเอ้ยจะต้องมาทำอิบาดะห์ตรงนี้นะ ให้ให้ให้คนที่ให้คนตายให้ให้คน ให้ศพอันเนี้ยนะครับเป็นเป็นอะไรล่ะเป็นสื่อกลางนะครับเป็นตัวที่จะช่วย ทำให้เราเนี่ยได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้อง นะครับทุกคนมนุษย์ทุกคนสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความใกล้ชิดเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกจะเลือกตอบรับจากใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับจากคนที่มีความยำเกรงเท่านั้น นะอินนามายะตะกับบะลุลลอฮุมินัลมุตตะกีนนะครับเหมือน เหมือนที่พระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้นะครับกล่าว ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงยอมรับนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าการ การเชือดสัตว์พลี ของฮาบีลโดยที่ไม่รับไม่ยอมรับจากกอบีลท่านพี่น้องเคยได้ยินเรื่องเล่าของลูกชายสองคนของนบีอาดัมใช่ไหมฮะวัตุลอะลัยฮิมนะบะอับนัยอาดัมบิลฮักกิอิซกรบากุรบานันฟะตุกุบบิลมินอะฮัดฮิมาวะลัมยุตะกับบลมินัลอาคร กอละละอักตุลันนักกอละอินนามายะตะกับบลุลลอฮุมินัลมุตตะกีน นะครับเมื่อครั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงทดสอบลูกชายสองคนของนบีอาดัมว่าใครจะเป็นคนที่มีความยำเกรงมากกว่านะครับ ก็ปรากฏว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการเชือดการบริจาค นะการเสียสละของฮาบีลมากกว่ากอบีลและพระองค์ก็ทรงตอบว่าอินนามายะตะกับบะลุลลอฮุมินัลมุตตะกีนนะครับซึ่งจริงๆแล้วในในซียักเนี่ยหรือในในสำนวนของกุรอานเนี่ยจริงๆแล้วคำพูดนี้เป็นคำพูดของฮาบีลนะครับเป็นคำพูดของฮาบีลแต่ว่าคำพูดของฮาบีลก็เป็นสิ่งที่เป็นข้อบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบรับจากบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง นะครับเพราะฉะนั้น ท่านพี่น้องครับความยำเกรงต่างหากที่เป็นปัจจัย นะครับที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้เราเนี่ย ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องราวของอิบาดะห์ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเป็นคนเคร่งหรือคนไม่เคร่ง นะครับคนเคร่งที่ไม่มีความตักวา นะครับ ไม่มีความยำเกรงก็สู้คนที่ไม่เคร่งที่มีความตักวา มีความยำเกรงไม่ได้หรอกเพราะอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ทรงตอบรับจากคนที่มีความยำเกรงพระองค์ไม่ได้ดูว่าเอ้ยคนนั้นละหมาดเยอะละหมาดจนหน้าผากด้านคนนั้นถือศีลอดเยอะ ถ้าหากว่าการถ้าหากว่าการละหมาดของเขานั้น เป็นการละหมาดเพื่อที่จะให้คนอื่นได้เห็น แสดงให้คนอื่นว่าเอ้ยฉันจะได้ดูว่าเป็นคนที่มีความ หุโกนะมีความเคร่ง แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา <coughs> ทรงใช้เป็นมาตรวัดก็คือความยำเกรงต่างหากนะครับสำหรับ <coughs> อัลอากีดะห์ในวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้อง ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้อุศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม